สวัสดีท่านผู้ชม นะครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับพอกันคือเก่านะครับผม คืนวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมากินข้าวแลงนำกันได้อพี่น้องเด้อ โอ้ โอ้ เสียงคกเสียงสากคือเก่าท่านผู้ชม
ป่นป่นค่ะ
อ่าเจแล้วกำลังจะเฮ็ดป่นปลาทู
ค่ะ
นะครับเฮ็ดได้ซุเมนูพี่น้อง อ่า เฮ็ด
อันนี้ป่นแห้งนะ
ป่นแห้งบ่เจ
ป่นแห้งค่ะ
นะป่นตัวหนึงบ่เจ
ค่ะ
อีกตัวหนึงไว้กินกับ
แม่น
อู้ปลาทูตัวบางไง
เจ๊กับต้มไข่หน่อยนึง
อ่าเจต้มไข่พร้อม วันนี้ป่นปลาทูกินกับ ผักท่านผู้ชมผักสดแน่ สมผักเสียนแน่
แม่น
อ่าป่นแบบแห้งพี่น้องมื้อนี้
ป่นแห้ง
ป่นแห้งไม่ใช่ป่นน้ำ
แต่ใส่หอมแล้วก็แล้วนะ
หม้อต้มน้ำลวกผักบ่เจ
ค่ะ
อ่าเจเราต้มน้ำลวกผักผักกาดดอกท่านผู้ชม
ผักกาดดอกนะคะ
อ่าเอานะครับจังไม่กินข้าวแลงนำกันได้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ
พอกันให้เก่าพี่น้องทายพอให้ได้เวลาจักหน่อยนะครับผม
ค่ะ
เอ่อผู้บ่มัก มีมีทั้งคนมักแล้วก็คนบ่มักนะเจเนาะ
แมน แมน
ผู้บ่มักก็บ่เป็นหยังเด้อท่านผู้ชมเด้อผู้บ่มักก็รีบไปเอาพี่น้อง
อดเอาอดเอา
นะครับทายให้เบิ่งจักจักหน่อย
ต้มน้ำไม้ไว้อันนี้น้ำไม้ไว้จะซุปจักสิจักสิซุปบ่ซุปซุปบ่
จะสู้บ่เจ จังไปฟังจังไปเบิ่งเซียนนำกันท่านผู้ชมนะครับเออเอาเดี๋ยวจังมากินข้าวนำกันนะครับผม
ค่ะ
ท่านผู้ชม ลวกผักกันเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
เจแล้วซุปหน่อไม้เพิ่ม
เมียน
ในหม้อแล้วก็ต้มไข่อีก
ไก่ตะละกระซุกแล้ว
คือหลายเลยเจกินกันสองคนสามคน
โอ้ เจ๊อยากกินต้มไข่
ไปกินต้มไข่เอามาท่านผู้ชมมาบาดเนี่ย
ค่ะ มาค่ะ
มากินข้าวแลงนำกันที่เก่าเด้อพี่น้องเด้อ
มึงได้เป็น อื ม
นะครับ ป่นปลาทูแห้ง
แข้ง
ถ้วยนั้นแต่ของตะวินท่านผู้ชม
มา
ซุปหน่อไม้นะครับปลาทูสองตัวป่นตัวหนึ่งเดี๋ยวตัวหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้กะ สมผักเสียน มะเขือแข้ง
แม่น
มะเขือม่วง
อืม
ผักกาดดอกกับแตงท่านผู้ชม
ส้มแล้วแม่นบ่เปล่าเถ่า อืม
เอามาท่านผู้ชม นะครับกินข้าวน้ำกันกินข้าวแล้วจะพาไปรับชมไปฟังนะครับผมอสารคามของแท้ท่านผู้ชม
อืม
งวดที่ผ่านมานะครับชุดสามตัว สามสองหกเจ
อืม
ถ้าตัดสะชุดสามตัวนี่เขาถึงสามสองเขาถึงหกสาม
หกเดือน
นะถ้าตัดสองตัว นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ชุดเล็กเด่นเพิ่นครับมาแต่เด่นสองท่านผู้ชมเพิ่นจับคู่เน้นสองหกจับคู่บ่เข่าพี่น้อง นะครับแต่ว่าชุดสามตัวที่เพิ่นให้นี่สามสองหก นะถ้าเขาตัดก็จะได้สามสองกับหกสาม
อืม
อ่าแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ตัดให้ได้พี่น้องเด้อ
คำใหญ่ตัว
เอา นะครับกินข้าวแล้วจังไปฟังนำกัน นะครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
อืม
อ่าเพิ่นมาขึ้นนี่ละประมาณ สามทุ่มคือเก่าท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวเบาเท่ากินข้าวแล้วจังไปฟังไปชมนำกันนะครับจะลงให้ตอนเช้าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเช้าวันที่ สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอามากินข้าวนำกันท่านผู้ชม
แซ่บมื้อนี้ซุปหน่อไม้ก็แซ่บอยู่มันอ่อน
อ่ะ เจแล้วว่าแซ่บนี่ครับคืออยากกินใน ปนปลาทูเพราะว่าเซียนซองดาวเพิ่นให้สมผักเสียนมานะครับแฟนเพิ่นขันท่านผู้ชมแซ่บสมแซ่บสมนัว
มันพักมาก แซ่บคือแบบบ่าวเฒ่า
อ่ะ
มันจะเป็นการตลาด
เอานะครับกินข้าวก่อนนะครับจังไปชมไปฟังน้ำกันนะครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ คืนวันที่สิบแปด มีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปด มื้อนี้ข้างนอกร่มท่านผู้ชม อากาศเย็น จังไหนคืออากาศเย็นมื้อนี้ นะครับอยู่ด้านนอกร่มเย็นท่านผู้ชม นะครับเอานะครับจะพามารับชมครับอสารคามนะครับของแท้ท่านผู้ชมตอนนี้อสารคามอยู่ในสายนะครับมาชมมาฟังน้ำกันนะครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับเวลาจะสามทุ่มแล้วท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่สิบเก้า มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อพี่น้องเด้อนะครับงวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้าย นะครับอสารคามชุดสามตัว นะครับ อ่า สามตัวเพิ่นลงให้คือสามสองหกพี่น้อง นะเพิ่นให้มาสามหางนะครับชุดสามสองหกนี่ถ้าเขาตัดก็จะเข้าทั้งสามสองทั้งหกสาม เอ่อเอาตราชุดเพิ่นจับคู่ให้มาแต่เล็กเด่นมาแต่สองท่านผู้ชมจับคู่ไม่เข้านะครับผม มีเขามีหลุดอย่าเผลอ นะครับเอามาฟังน้ำกัน สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับอากาศเป็นยังไงทั้งสารคามคือกันบ่ครับผม
ลมแห้งครับเย็นอากาศเย็นลมแห้งลมแรงครับ
เมื่อนี้อากาศซีเย็นๆไหมท่านผู้ชม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตั้งแต่เช้าแต่ว่าฝนบ่ตกนะครับ คำมาล่ม
ถ้ามือแรกมือถ้ามือวันทีมือว่านมือก่อนมันฝ่าห้องอยู่
อืม
อากาศก็เลยมาเปลี่ยนเลยครับ
อ่าอากาศ
เปลี่ยนเป็นลมเป็นเย็นเลยครับ
กลับกลับมาเย็นไหมพี่น้อง
ครับ
อากาศเอา นะครับ งวดที่บ้านมา เด่นสองมาอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
มา ครับมาตัวสอง
จับคู่ให้ลักสองสองสี่สองห้าสองหกขามสองสามไปท่านผู้ชม นะครับแต่ว่าชุดสามตัวนี้จับให้สามสองหก เอางวดนี้ได้แล้วนะอาจารย์เนาะ
ครับได้แล้วครับ
ครับผม อะไรครับ
ครับผม
อ่า อะไรอาจารย์
เก้ากับศูนย์ครับ
อันไหนครับเก้ากับศูนย์นี่คือยังครับผมเด็กเด่นเล็กวิ่งบ่
เราเอาเลขเด่นเลยครับเล่นเก้ากับศูนย์ครับ
อ่าอ่าท่านผู้ชม
ครับ
เด่นเก้ากับศูนย์ อ่า ครับเลขติดครับ
วัดที่ครับเป็นวัดเลขติด
อ่า
ที่ห้าเจ็ดครับ
เลขติด สี่ห้า เจ็ดครับผม
ที่ไหนกับมีมีหกตัวหนึ่งแหละครับผมเลยกัดหกออก
อ่า ตัดหกออก
ครับเลยขามไปครับผมเลยขามไปเก็บ
อ่าเป็นสี่ห้าเจ็ด
ครับ
ครับ จับคู่
จับคู่เก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดครับ
เก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดกับ
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดครับ
มันที่ผ่านมามันกับ มันที่มีสี่ตัวกันมันมันมีสามตัวหนึ่งแต่ว่าผมไปตัดสามออกตัวตัดสามออก
ครับผม อ่า
ก็เลยสี่กับหากับหก
ครับ
ก็เลยขามสาม
อ่า
ครับผม
ครับผม หกคู่สำเนียงบ่ครับ
ครับ ที่กันเหล็กติดแหละครับกันกันไว้เหล็กติดครับเจ็ดห้าแล้วครับเหล็กติดอ่ะเหล็กติดกันไว้ตัวนี้ตัวหนึ่ง
อ่า คือเลขติด เลขติดนี่เจ็ดหาตัวกัน
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเหล็กติดใส่กันครับ
อ่า คิดว่าเลขติดจะมานำกัน
ครับ
กันเจ็ดห้าป่ะครับ
ครับเอาเจ็ดห้า
กันเจ็ดห้าเพื่อนว่าท่านผู้ชม นะครับ อสารคามเพื่อนว่าถ่ายเลขติดมานำกันก็คือเจ็ดห้า นะเพื่อนว่ากันไว้ในคู่หนึ่ง นะครับ เลขเด่นเก้ากับศูนย์นี่เด่นตัวใดครับ
เป็น เป็นหนึ่งเก้าครับ
เด่นที่เก้านะครับผม
ครับผม
อ่า เอาตัวคู่เน้นคู่เด่นครับผม
เก้าห้าเก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดนี่แหละ
เก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดตัวเด่นตัวเน้น นะครับวงกลมตัวไหนครับงวดที่แล้วนี่ให้วงกลม สองสี่กับสองหกนะครับขามสองสามไป อ่า
เก้าห้าครับเก้าเจ็ดครับ
วงกลมเก้าห้ากับเก้าเจ็ด อ๋อ
ครับ
อ่า นะครับหาไว้เลยนะครับเป็นหน้าทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้ทำชมได้ นะครับ ชุดสามตัวรอโค้งสุดท้ายบ่อยกัน
ครับ
ชุดสามตัวรอโค้งสุดท้ายได้พี่น้องเด้อ
ติดตัดตามสัต ครับรอโค้งสุดท้ายเลยครับ
เพราะว่าโค้งสุดท้ายจะอาจารย์ย้ำให้พร้อม นะเพราะว่าลงตรงวดเดี๋ยว เอฟ ซี ก็จะลืมนะครับโค้งสุดท้ายใกล้ๆเดี๋ยวให้อาจารย์ย้ำให้นะครับแล้วก็มาฟังชุดสามตัวนำเอามาเบิ่งน้ำกันนะครับผม นะครับอสารคามอยู่ในสายนะครับงวดที่ผ่านมาครับโค้งสุดท้ายชุดสามตัว นะครับอสารคามเพิ่นให้สามหาง สาม สอง หก เก้า สอง หก เก้า สอง สี่เพิ่นเน้นสอง สี่กับสอง หกท่านผู้ชม นะครับชุดนี้ถ้าเขาตัดนะพี่น้องเนาะ ก็จะเข้าทั้งสาม สองทั้งหก สาม เอาบ่เป็นยังเอาไหมนะครับ นี่ครับชุดสองตัว นะครับที่เพิ่นให้งวดที่ผ่านมาเด่นหนึ่งกับสองนี่ครับผม เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นถือว่าแม่นอยู่นะครับเพิ่นเน้นให้วงกลมให้ สอง สี่กับสอง หกบ่เข่านะครับท่านผู้ชมบ่เข่าอ่า เอา นะครับ หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเลขเด่นเก้ากับศูนย์วันนี้เพิ่นว่า เด่นที่เก้าเพิ่นว่าจัน
ครับครับผมเก้าครับ
อ่าเลขเลขติดสี่ห้าเจ็ดได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับเก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดนะครับศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเด่นที่หลักเก่าท่านผู้ชม นะครับขึ้นมามั่นใจขึ้นมามักตัวเบาเถามักแต่นอบัดนี้ นะครับเก้าห้าเก้าเจ็ดนะพี่น้องเพิ่นวงให้ ตัวเน้นเพิ่นว่ากันเลขติดถามานํกันท่านผู้ชม ชุดเลขติดสี่ห้าเจ็ดถ้าเลขติดมานํกันคือเจ็ดห้า นะครับถ้าเลขติดมาด้วยกันคือเจ็ดห้านะครับ กลับตัวด้วยนะท่านผู้ชมเด้อกลับตัวด้วยอ่านะครับกลับตัวด้วย นะครับแคปหน้าจอเด้อนะครับผมเป็นแนวทางถ้าเข้ามักกับไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม ถ้าบ่มักกับเบิ่งซื่อๆนะครับ เอาไปหาจับจองนะครับเพิ่นเน้นให้คือเก้าห้ากับเก้าเจ็ด นะครับแคปหน้าจอครับผม ฝนมาตกมันมาครับทั้งสารคามอาจารย์
บ่ตกครับเนี่ย
อ่า
ลมหนาวลมเย็น
ลมเย็น <laughs> เอาแปลกแต่ว่าพี่น้องเป็นจังไดทั้งบ้านท่านผู้ชมนะครับอากาศเย็นขึ้นกันบ่ จังไดฮ้อนๆแล้วกลับมาเย็นไหมอ่า
ครับมาเย็น
มีอยู่บ่มะนาวช่วงเดือน
เย็นวันปีไก่แล้วครับ
บ่เคยมีนะครับมะนาวช่วงเดือนมีนาเนี่ยจะเข้าเมษาเนี่ย เออ นอกจาก
ปลายสิไปปลายสิ้นเดือนมีนาแล้วครับเนี่ย
ธรรมดามีแต่ฮ้อนดิพี่น้อง นะครับ
ครับ มาหนาวเสยเนาะ
เอาอาจารย์มักคักๆลักเก้านี่บ่คิดว่าเก้าม่านบ่งวดนี่
ครับครับครับมักมักเข้าตัวมักตัวนั่นแหละครับ
เออ
ตัวเน้นละ
อืม อาจารย์เพิ่นเน้นลักเก้าได้อท่านผู้ชมเด้อบ่มักที่อาจารย์จับกะหาตัวมาใส่ นะครับเน้นคักๆเก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดวงกลมที่ห้า เก้าห้ากับเก้าเจ็ดท่านผู้ชม ตัวรองคือศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดตัวรองเพิ่นว่ากันเลขติดถามมานำกันนะคือเจ็ดห้าถ้าผู้ใดมักเลขติดมานำกันเอารบกวนอาจารย์สารคามสวัสดีครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ให้สู้ให้มันครับ ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผม ท่านผู้ชมนะครับบ่าวเฒ่า ขอบคุณอสารคามนะครับขอบคุณทุกเส้นทุกอาจารย์ทุกปูนะครับที่เป็นส่งแนวทางมาให้ นะครับ เป็นแนวทางให้พี่น้องได้นะครับถ้าห้ามมากระจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ นะครับมีเข่ามีหลุดนะครับท่านผู้ชม บ่มี ใครรู้นะครับว่ามันจะออกตัวใด นะครับเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับถ้าเพิ่นหูเพิ่นไก่คู่เดียว <laughs> คือเบาเทาวาแหละครับถ้าเขามักเขาก็จะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ นะบ่เบิ่งบ่มักกับเบิ่งซื่อๆนะครับผม เอานะครับบ่าวเฒ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนขอบคุณพี่ปานาทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วก็ สุภูสุคนนะครับผมอายุมั่นขวัญยืน นะครับให้เฮงๆให้ร่ำให้รวย นะครับพอกันคลิปหน้านะครับผมแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ